เมื่อขบวนร่างทรงองค์พระศรีมหาอุมาเทวีกำลังมา ตอนนี้ทุกคนจะเปล่งเสียงคำว่า โอม สัปติโอม เป็นการสรรเสริญ โดยพระแม่อุมาเนี่ยเป็นพระชายาของพระศิวะค่ะ ซึ่งบนศีรษะของร่างทรงเองเนี่ยเขาก็จะมีทูนหม้อกะลาฮัมภายในบรรจุน้ำเหรียญแล้วก็เครื่องบูชาไว้
ที่เราเห็นที่วัดแขกสีลมมีการคล้ายๆกับสิ่งที่เราเรียกว่าทรงเจ้าใช่ไหมก็คือมันเป็นเพราะว่าก่อนหน้าที่ คนอินเดียใต้จะนับถือศาสนาพราหมณ์-ฮินดูเนี่ยเขานับถือลัทธิการบูชาผีพื้นเมืองของเขาคนทมิฬที่มีอยู่แต่เดิมเนี่ยเขาก็มีลัทธิความเชื่อพื้นเมืองของเขาและไอ้ลัทธิความเชื่อพื้นเมืองของเขาเนี่ยมันมีการเข้าทรงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่อินเดียเหนือซึ่งเขาไม่ได้มีการทรงเจ้านะครับเทศกาลเดียวกันเขาก็ไม่ทำแต่อินเดียใต้ซึ่งมันมีการทรงเจ้าเข้าผีมาก่อนที่มันจะเรียกไอ้พิธีนี้ว่านวราตรีมันยังมีการทรงเจ้าอยู่
และตอนนี้ทุกคนก็จะพร้อมใจกันตะโกนคำว่าโอมเวลเวลซึ่งเป็นคำสรรเสริญกล่าวต้อนรับร่างทรงอนขันธกุมารซึ่งเป็นโอรสองค์หนึ่งของพระศิวะและพระแม่อุมาค่ะส่วนเวลเนี่ยเป็นคำในภาษาชาวทมิฬคือคนพื้นเมืองในอินเดียใต้แปลว่าหอกหรือแหลนค่ะ เป็นอาวุธประจำตัวของพระขันธกุมารร่างทรงเนี่ยก็จะมีเหล็กแหลมแทงทะลุแก้มด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนร่างทรงของพระแม่กาลี ซึ่งเป็นอีกปางหนึ่งของพระศรีมหาอุมาเทวีค่ะ โดยทุกคนนะเขาจะเปล่งเสียงคำว่าโอมกาลีโอม ซึ่งเป็นคำสรรเสริญ ซึ่งร่างทรงพระแม่กาลีเนี่ยเขาจะใช้เหล็กแหลมลักษณะคล้ายตีศูนย์แทงทะลุเข้าไปในปาก อีกมือนึงก็จะถือภาชนะที่ข้างในเนี่ยมีไฟลุกอยู่ จะเห็นว่าทุกร่างทรงของแต่ละองค์เทพที่ผ่านมาท่านจะโปรยผงสีให้ ซึ่งเปรียบเหมือนเป็นการให้พรค่ะ
ถวายท่านใดครับ
เป็นพระพิฆเนศครับองค์พ่อพระพิฆเนศครับ
แล้วสีที่หน้าเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็เป็นขบวนที่เขาแห่เมื่อกี้นะครับที่เขาให้พรแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นธูปหอมอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแล้ว
การบูรอะไรพวกนี้ครับ
เราต้องโดนเยอะหรือยังไง
ก็โดนก็ดีครับมันก็เหมือนเราได้รับพรแบบเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นทุกคนจะแบบ
ใช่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 ครับอยากรับทุกคนอย่างเงี้ยครับ
อยากจะโดนเยอะๆก็คือแล้วเกี่ยวไหมว่าถ้ายิ่งได้เยอะจะยิ่งแบบได้
ก็เกี่ยวนะครับอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะฮะผมก็เชื่อครับ
อย่างของคุณพี่เนี่ยทั้งสอง คือเป็นนับถือพุทธหรือนับถือฮินดู
นับถือพุทธ
นับถือพุทธค่ะ
นับถือพุทธอ้าวอันนี้เราถามแบบนับถือพุทธแล้วอย่างเงี้ยทำไมเราถึงมีความเชื่อในฮินดูด้วยครับ
ใช่ค่ะ อะไรที่ทุกศาสนาเป็นความดีเราก็พึงปฏิบัติได้หมด
แล้วเราก็มีความสุขในการที่เราศรัทธาองค์ท่านค่ะ
และเมื่อขบวนร่างทรงขององค์เทพผ่านไปนะคะ ก็จะเป็นขบวนราชรถที่เขาประดิษฐานเทวรูป โดยจะเริ่มตั้งแต่ขบวนราชรถขององค์พระพิฆเนศ ขบวนราชรถขององค์พระขันธกุมาร ขบวนราชรถขององค์พระกฤษณะ และขบวนราชรถขององค์พระกัตตวรายันค่ะ ซึ่งทั้งขบวนร่างทรงองค์เทพและราชรถเนี่ยผู้คนเขาก็จะต่อแถวนำมะพร้าวไปใส่กำยานหรือเครื่องหอมต่างๆ แล้วก็จุดไฟพร้อมทั้งเครื่องบูชาอย่างเช่นพวกผลไม้แล้วก็ดอกไม้ เพื่อนำไปถวาย และหลายคนเนี่ยเขาก็จะร่วมลากราชรถเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย และก่อนขบวนราชรถสุดท้ายจะมาถึง ซึ่งเป็นราชรถที่ประดิษฐานเทวรูปองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระแม่มหาลักษมี และพระแม่มหาสรัสวดี ก็จะมีพิธีทุบมะพร้าว ซึ่งมาจากความเชื่อดั้งเดิมในสมัยโบราณของอินเดีย เพราะมะพร้าวเปรียบเสมือนผลไม้ของพระเจ้าที่สะอาดบริสุทธิ์ และชาวฮินดูเชื่อว่าการทุบมะพร้าวเบื้องหน้าพระพักตร์ของเทวรูปที่นับถือเนี่ยเป็นการแสดงถึงการทำลาย หรือละทิ้งอัตตาของตนเอง พร้อมทั้งน้อมกายถวายตนแด่พระผู้เป็นเจ้าค่ะ
มันมีคำที่มันแปลว่าฆ่าพราหมณ์ฆ่าทาสของพราหมณ์คำหนึ่งคือคำว่า นาฬิกะแปลว่าฆ่ามะพร้าวคือพราหมณ์มะพร้าวอ่ะคือคนที่เป็นข้าทาสของพราหมณ์คือมันเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายของอะไรบางอย่างที่ใช้ในพิธีกรรมอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันแล้วแต่การให้คำอธิบายของแต่ละคนนะว่าเวลาเขาจัดการกับมะพร้าวเขาทำอะไรแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพราหมณ์เขาใช้มะพร้าวในฐานะว่าน้ำข้างในมันบริสุทธิ์กว่าที่อื่นกว่าน้ำอย่างอื่นแค่นั้นเอง
เราเคยขอพรแล้วก็ได้สมดังใจ เราก็เลยเริ่มศรัทธาเราก็เริ่มมาบูชาพระแม่ แล้วก็องค์พ่อ
ทีนี้พอไหว้ปุ๊บมันสร้างความมั่นใจให้เราอ่ะแล้วก็เลยโอเค หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆค่อยๆแบบศรัทธามากขึ้นศรัทธามากขึ้น เพราะสิ่งที่เราขออย่างเงี้ยหรือว่าสิ่งที่เราศรัทธามันเริ่มได้เนาะ
ก็คือมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วรู้สึกว่าอิ่มใจแล้วได้ในสิ่งที่แบบตัวเองเคยขอเคยอะไรไว้ค่ะ
ส่วนตัวผมเองผมก็นับถือศาสนาพุทธด้วย แล้วก็นับถือของเทพฮินดูด้วยครับ จริงๆแล้วผมมีเรื่องราวเยอะมากครับ เกี่ยวกับเรื่องเทพฮินดูผมก็เลยศรัทธามากๆครับ
Because like I saw Ganesh like a lot of times in my dream, so that's why I came here to see him and to pray for him.
รู้สึกว่าเราแบบเพ่งจิตไปหาท่านอะเรารู้สึกว่าเราได้รับการตอบกลับมา แบบมันเป็นความเชื่อเนาะก็เรารู้สึกว่าเราเชื่อตรงนี้เราก็รู้สึกว่าศรัทธา
เวลาที่โลกตะวันตกเขาพูดถึงศาสนาของเขา มันไม่อยู่ด้วยกัน มันมีการทะเลาะกันในเชิงของไอ้หลักความเชื่อหลักความคิดหลักอภิปรัชญานะครับแต่โลกตะวันออก นะครับโลกตะวันออกตั้งแต่อินเดียไล่มาจนถึงจีนเลยอะ อยู่ด้วยกัน ศาสนาพราหมณ์-ฮินดูมีพระพุทธเจ้าไหมมี พระพุทธเจ้าเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์เป็นพุทธอวตารคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดอยู่ด้วยกันหมดเลยการปฏิบัติในแต่ละศาสนามันอาจจะแตกต่างกันไปบ้างเราเป็นพุทธที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกศาสนาอะไรก็ได้ที่ให้คุณกับเราและอะไรก็ได้ที่ให้โทษกับเราเรากลัวอะไรที่ให้คุณเราก็ไปไหว้กราบไหว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติครับคือศาสนาในโลกตะวันออกเนี่ยมันจะเป็นศาสนาที่เขาอยู่ด้วยกัน
ไม่ว่าหลักคำสอนหรือความเชื่อของทั้งสองศาสนานี้จะเกี่ยวโยงกันหรือไม่อย่างไร แต่สิ่งที่เราได้เห็นจากงานนี้ก็คือ ภาพของการร่วมแรงร่วมใจ พลังของความศรัทธา ภาพของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของชาวพุทธและฮินดูที่กลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียว นอกจากพรขององค์เทพที่ทุกคนศรัทธา เฟิร์นว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้กลับไปจากเทศกาลนวราตรีก็คือกำลังใจ ที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆในชีวิต นวราตรี ค่ำคืนแห่งศรัทธาที่ไม่มีข้อแม้ว่าคุณจะเป็นฮินดูหรือพุทธ